เรียบร้อยนะครับกับเมนู
หมึก <laughs> หมึกไข่ว่าไข่ปลาแซลมอน <laughs> ข้าวโพดมะม่วงค่ะปลาร้าค่ะ
ไข่ปลาแซลมอนนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้ว่าร้านเจ๊หนึ่งตั้งอยู่ที่ไหนร้านเจ๊หนึ่งอยู่จังหวัดประจวบอำเภอเมืองนะครับ หรือว่าจะ search ใน Google Map ก็ได้นะครับร้านยำประจวบเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ เดี๋ยวเราไปดูเจ๊หนึ่งยำเป็นเมนูแรกเลยนะครับสวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
เรามาเปิดกันด้วยเมนูแรกเลยนะครับ เรามาเปิดคลิปกันด้วยแซลมอนเลยนะครับ สำหรับร้านเจ๊หนึ่งนะครับหยุดทุกวันศุกร์กับเสาร์นะครับ
แค่อาทิตย์นี้นะคะ
แค่อาทิตย์นี้นะครับ
อาทิตย์หน้าศุกร์เสาร์เปิดแล้วนะคะวันที่10กันยาค่ะ
ถนนคนเดินจะเปิดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ อาทิตย์นี้หยุดศุกร์กับเสาร์นะคะแต่อาทิตย์หน้าอาจจะหยุดวันจันทร์แล้ว
ถนนคนเดินก็มีทุกวันศุกร์กับเสาร์นะครับ เรียบร้อยนะครับกับแซลมอนพิเศษนะครับ
แซลมอนพิเศษผลไม้รวมค่ะ
เมนูต่อไปกันเลยนะครับ
เอาไซส์เล็กเนาะหรือว่ากลางใหญ่ เดี๋ยวมันจะขึ้นกันไปใหญ่ใช่ไหม <laughs> ใส่ไข่ด้วย2ไข่ อันนี้ของคุณลูกค้าใส่อะไรคะข้าวโพดมะม่วงไหลบัวผลไม้รวมคะ เลือกได้เลย
หรือจะใส่หมดเลยก็ได้นะครับ
ผลไม้รวมนะ
ผลไม้รวมที่ร้านก็จะใช้เป็นองุ่นไร้เม็ดนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ อันนี้หมึกไข่ไข่ปูผลไม้รวมนะคะ อย่าแว้นเยอะนะ เดี๋ยวแซลมอนรวมกันหมด
เคยทำมาแล้ว
<laughs> ไปถึงเช็ดบล็อกอีก <laughs> หางานให้ตัวเองทำซะงั้นแหละ <laughs> เออพอพูดอย่างนี้ระแวงเลยใช่ไหม เพราะเวลาเห็นออกตัวทีหู ไม่เบาเลย ไข่ปูสวยมากเลยอันนี้เป็นหมึกไข่ไข่ปูผลไม้รวมนะคะ
อยู่ที่เท่าไหร่ครับเจ๊หนึ่ง
250ค่ะซ้ายมือเลยค่ะคุณลูกค้าจ๋ามาด้านนี้เลยจ้ะ รับกับแคชเชียร์สวยๆของหนู
เมนูต่อไปกันเลยนะครับ
อันนี้นะอันนี้150ที่เอาไปแล้ว
ต่อกันเลยนะครับกับเมนู
ปูม้าไข่แมงดาไข่เยี่ยวม้าเค็มค่ะเผ็ดน้อยนะคะผักรวม ปลาร้าได้
สำหรับคนที่อยากทราบราคาเมนูนะครับสามารถไปดูได้ในเพจเจ๊หนึ่งเลยนะครับ มีราคาบอกนะครับแล้วก็มีชื่อเมนูด้วยนะครับ สำหรับคนที่ถามว่าเจ๊หนึ่งส่งต่างจังหวัดไหม ส่งต่างจังหวัดนะครับทุกจังหวัดเลยนะครับสามารถทัก inbox มาได้เลยนะครับ
จ้า
ในเพจก็ได้นะครับ ไม่มีค่าหิ้วนะครับ ทางร้านจัดส่งเองนะครับ มีแค่ค่าลังโฟมนะครับแล้วก็ค่าขนส่งนะครับคิดตามจริงนะครับไม่บวกเพิ่มนะครับ
หมึกเอาไซส์200ใช่ไหมคะจ้า คิดใช่ไหมอันนั้นคิดใช่ไหมคะอุ้ยดังจังเลยอ่ะ <laughs> จดเลยค่ะใส่กระดาษจดเลยค่ะ คิดดังอ่ะ
เรียบร้อยนะครับกับเมนู
จ้า ปูม้าไข่แมงดาไข่เยี่ยวม้าเค็มค่ะ
จ้า
อันนี้350ค่ะเต้
เมนูต่อไปกันเลยนะครับกับเมนูอะไรเจ๊หนึ่ง
แซลมอนไข่ปลาค่ะข้าวโพดมะม่วงจ้า
แซลมอนไข่ปลาข้าวโพดมะม่วงนะครับ
ยกร้านเลยกล่องเดียวรู้เรื่องจบ
กล่องเดียวรู้เรื่อง
350
พี่ยำได้แล้วนะคะ
แซลมอนไข่ปลาโพดม่วงนะคะ
แซลมอนไข่ปลาโคตรม่วง
ก็6ไข่ชุดหนึ่งรวมทะเลชุดหนึ่งสิถ้าจะทำเป็นอย่างนั้นน่ะ ทำเป็นตระกูลไข่ชุดหนึ่ง หนึ่งกล่อง จ้ะมันมีตระกูลไข่อย่างเดียวเลยไข่ล้วนๆเลยพวกไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดา นั่นแหละค่ะตามราคาเลย6ไข่550เสร็จแล้วก็มันก็กล่องใหญ่แหละเสร็จแล้วก็รวมทะเลปูม้ากุ้งสดหอยแครงอะไรอย่างเงี้ยเราก็รวมอีกชุดหนึ่งก็ได้ มันก็จะได้2 step ไข่ปลานะคะนี่เลย
ต่อด้วยแซลมอนนะครับ
จ้า เอาเขียนแยกน้ำไว้ด้วยนะ
เขียนแยกน้ำ เรียบร้อยนะครับกับเมนู
หมึก <laughs> หมึกไข่ว่าไข่ปลาแซลมอน <laughs> ข้าวโพดมะม่วงค่ะปลาร้าค่ะ
ไข่ปลาแซลมอนนะครับ
ของคุณนี้250
ป้าเล็กป้าเล็กของป้าเล็ก
มาป้าเล็กมาจ่าย50 บาทด้วยวันนั้นเนี่ย จำได้อยู่
ป้าเล็กเขาสแกน
บอกป้าเล็กมาจ่าย50 บาทด้วย
มันไม่ปลาร้านะ
ไกลๆเผื่อเสร็จก่อนที่หนูได้โทรตาม เพราะตอนนี้มันประมาณ30 กว่านาทีได้แหละ น่าจะเหลืออีกนิดเดียวก็น่าจะเลย ถ่ายก่อน
เมนูต่อไปเลยนะครับ ชื่อหนึ่งเมนูต่อไปอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นยำแซ่บหมึกไข่กุ้งสดแซลมอนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เรียบร้อยนะครับกับเมนู
จ้า หมึกไข่ยำแซ่บกุ้งสดแซลมอนค่ะ
จ้า
300 350
เมนูต่อไปกันเลยนะครับ
หอยแครงไข่ปลา ไข่แดงแซลมอนเผ็ดน้อยข้าวโพดปลาร้า
<laughs> อยู่ใกล้กันแค่นี้นะ
มาถึงดับพอดีเลยใช่ไหม
เดี๋ยวต่อด้วยแซลมอนเลยนะครับ ร้อยนะครับยังมีไข่แดงอีกใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ เอ๊ะจ้ะ กับแซลมอนไข่ปลาหอยแครงนะคะ ไข่แดงเค็มข้าวโพดปลาร้าค่ะ จ้าเมนูต่อไปนะคะ
เมนูต่อไปนะครับ
เสียชื่อเลยเอ้ยไม่เสียหน้าเลยอ่ะ จะใส่กิ๊กเลยนะ เขาเลือกมาให้แล้ว นี่ปูม้าพิเศษนะคะ มีไข่ด้วย ที่เพิ่มพิเศษเพราะไข่เนี่ยนะ ถ้าไม่ได้เห็นไข่ไม่เพิ่มเลยนะ ได้2ตัวเลย ตามใจ เผ็ดเปล่ากลางๆจ้ะจ้าสวัสดีค่ะลูก โอ้เมื่อวานไปฉีดยามาหนาวๆสั่นๆเลยนะ
กินน้ำเยอะๆ
เดี๋ยวรอบเป็นโอ่งแล้วเนี่ย <laughs> โอ้แต่คอแห้งจริงนะ
เท่าไหร่คะ
150แล้วลูกมี150มี200ด้วยแต่ตัวข้างหน้าหนูว่า200แต่มีไข่นะ เนี่ยดูสิ เอแอบมองเอาไข่โชยแล้วล่ะ นี่ไงไข่ อ๋อเดี๋ยวเสร็จเรา <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ
150ไม่มีไข่ใช่ไหม
ไหนอะตัวผู้อ่ะไม่มีไข่
ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ จดแล้วก็
ไม่เป็นไรหนูรอ
เขียนเบอร์โทรไว้ได้
ถามหนูสิว่าหนูรอมากี่ครั้งแล้ว <laughs> ต้องถามหนูอย่างนี้รอได้ เขียนเลยลูกอะเขียนบิลให้พี่หนึ่งนะใส่เบอร์โทรไว้ด้วยนะ ไปนั่งถ่ายเซลฟี่ฝั่งนู้นก่อนเพลินๆ นี่ค่ะปูม้าพิเศษนะคะ อะไรลูก ชุดเดียวครับชุดเดียว
เมนูต่อไปกันเลยจ้า
จ้า อ่ะ250ค่ะ
เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับ ฝากติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ Facebook เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ วันนี้เมนูอะไรเจ๊หนึ่ง
กุ้งสุกแซลมอนไข่แดงค่ะข้าวโพดปลาร้า
กุ้งสุกแซลมอนไข่แดงข้าวโพดปลาร้านะครับ
ใช่ค่ะ
ของหนูในคิวได้ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องดูให้ฟุกดูให้พี่หน่อยลูก
ชื่ออะไรลูก
ชื่ออะไรจ๋าค่ะ
พี่จ๋า จ๋าก็รอเป็นชั่วโมงแล้วจ๋า
ปูม้าแซลมอนปูม้าแซลมอนของจ๋า
เมื่อวานลืมบอกว่าให้หั่นแซลมอนเล็กๆพอ
อ๋อ
ดัดฟันแล้วกินยาก
เป็นตอนเลย
อืม
อ๋อเขาดัดฟัน
ชิ้นหนึ่งผมแบ่ง3ส่วนนะ
นี่ไง เหลืออีก3บินใช่ไหมลูก3บินครับ
แม่ทำโคเบอร์
ไม่ต้องโทรหรอกพี่เขาอยู่หน้าร้านแล้วลูก
จ๋านี่ก็รอเป็นชั่วโมงแล้วนะจ๋าเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะสู้ตาย
สู้ตาย
สู้หมดทุกรอบนะคะ
พี่จ๋าไม่น่าโทรมาก่อนนะ เกรงใจมากเลย
จ๋าจ๋าอย่างนี้แหละจ๋าจะอย่างนี้ตลอด
อ๋อ
จะออกมาเอง
พี่จ๋าเขาก็รอประจำของเขาอยู่แล้วชั่วโมงชั่วโมง
ถ้าใส่ปลาหมึกไข่ด้วยเท่าไหร่ล่ะครับ
ตอนนี้พี่เหนือมีไซส์300อะลูกแต่ว่ามันใหญ่อะสิมันจะไปติดฟันเรานั่นแหละเพราะมันไม่เหมือนตัวเล็กๆถ้าตัว
ใส่เล็กหมดแล้วครับ
พี่ไอ้
เล็กอะ
พี่เอ็มอยู่ข้างๆปะ พี่เอ็มอยู่ข้างๆปะ
เรียบร้อยจ้า
จ้า
สำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ Facebook เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ สำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า
ได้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  ตาซ้ายมือ